ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC มีสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศ ได้แก่ไทย เมียนมา กัมพูชา ลาว เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์
ประเด็นอาเซียนที่เราสัมผัสได้ทั่วไปในวงวิชาการงานวิจัยและทางด้านเศรษฐกิจ
อินโดนีเซีย
ต่างตอกย้ำสถานภาพของอาเซียนในมิติของประเทศที่เปิดเสรีทางการค้า การลงทุน จนทำให้ประชาชนทั่วไปหรือคนตัวเล็กๆในทางเศรษฐกิจ ไม่อาจอ่านเอื้อมถึงคำว่าอาเซียน และดูเหมือนอาเซียนจะปกคลุมและคู่ขนานไปกับตัวเลข สภาวะการแข่งขัน ความมุ่งหวังแต่จะให้เกิดความร่วมมือทางเศรษฐกิจ แต่ใครจะรู้บ้างว่าแท้จริงแล้วอาเซียนยังมีอีกหลายประเด็นที่ผู้คนต่างมองข้าม หรือไม่ให้ความสำคัญ ทั้งที่เป็นสิ่งก่อตัวเป็นอาเซียนมาเนิ่นนาน ตั้งแต่ครั้นบรรพกาล นั่นคือภูมิปัญญาของผู้คนในอาเซียน
อีกรายการคือผ้าซ่องเกตของมาเลเซียนะคะ ถ้าบ้านเราเนี่ยจะคุ้นเคยในชื่อผ้ายกดิ้นค่ะ เพราะว่าใช้เทคนิคสอดด้ายสีทองหรือว่าเงินเข้าไประหว่างด้ายพุ่งแล้วก็ด้ายยืนทำให้ได้ผ้าทอดิ้นเงินดิ้นทองงดงามนะคะ คาดว่าได้รับอิทธิพลมาจากผ้าไหมยกทองของอินเดียค่ะ
จากการสืบค้นเอกสารของทีมงานสารคดีมหาวิทยาลัยนเรศวร พบข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในรัชสมัยการปกครองขององค์สมเด็จพระนเรศวร โดยนักวิชาการประวัติศาสตร์ที่ทำการศึกษาเส้นทางการเดินทัพขององค์สมเด็จพระนเรศวรในสมัยนั้น จะเต็มไปด้วยสงครามและการแย่งชิงดินแดน หากทัพใดรบชนะ ทัพนั้นจะกวาดต้อนผู้คนอีกฝ่ายที่แพ้สงครามไปเป็นเชลย แต่เมื่อสงครามยุติลง ผู้คนที่ถูกกวาดต้อนมาทำการตั้งรกราก ลงหลักปักฐาน ไม่กลับไปยังถิ่นเดิม ซึ่งมักจะไม่หลงเหลือดินแดนให้เห็น ผู้คนเหล่านั้นก่อกำเนิดสังคมและชุมชน เริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตแห่งความสงบ สันติ และพึ่งพาอาศัยระหว่างกัน การประกอบอาหาร การดูแลสุขภาพ ความรู้ในการประดิษฐ์อุปกรณ์เครื่องใช้ และความเชื่อทางด้านศาสนาประเพณีพิธีกรรม ต่างก็พากันถ่ายทอด สืบสาน สิ่งใดที่มีความงดงามและโดดเด่น มีอัตลักษณ์ จากที่เคยเป็นเพียงการสืบทอด ปัจจุบันรัฐได้ปรับและนำเอาไปทำให้กลายเป็นทุนทางวัฒนธรรม ที่มองเพียงการหาเอกลักษณ์ เพื่อนำไปสู่การแย่งชิงอัตลักษณ์ว่าเป็นของใคร มากกว่าการพิจารณาว่าภูมิปัญญาทั้งหมดที่บรรพบุรุษต่างถ่ายทอดให้นั้น มีกลยุทธ์เพียงเพื่อต้องการให้ผู้คนในสังคม ชุมชน รักใคร่ปองดอง ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเป็นเป้าหมายเดียวกับที่รัฐบาลใน 10 ประเทศ ต่างพากันกล่าวว่าประชาคมอาเซียนต้องมี One Vision One Identity One Community ในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง คติความเชื่อที่ได้รับการถ่ายทอดกันมาเนิ่นนาน ฟื้นฮีดฮอย เป็งปุ๊ด ไหว้สาอุปคุตเจ้า หรือประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนของผู้คนที่เคยเป็นเชลยศึก และอพยพมาพึ่งพาอาศัย ยังคงทำการรักษาลมหายใจของตัวตน ภายในชุมชนเล็กๆ ทั้งในจังหวัดแพร่ เชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน จากประเพณีความเชื่อในวัฒนธรรมของชนชาติพม่า กลายเป็นจุดขายทางวัฒนธรรมการท่องเที่ยวที่สร้างรายได้จำนวนมากให้กับประเทศไทย เปลี่ยนมิติมุมมองความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับพม่าที่มักปรากฏในหนังสือประวัติศาสตร์ของเด็กไทยว่ามีเพียงการรบราฆ่าฟันให้กลายเป็นการผสมผสานพม่าไทยที่งดงาม ทีมงานสารคดีจึงเดินทางออกตามหาและย้อนรอยประเพณีไปที่ศูนย์กลางล้านนาและพบว่าประเพณีเป็งปุ๊ดเป็นการสวดมนต์ข้ามคืนและตักบาตรรับแสงจันทร์ในวันออกพรรษา แต่ในประเพณีออกพรรษาของคนปัจจุบันเป็นการรับบุญกุศลในวันพระใหญ่หรือตรงกับวันขึ้น1ค่ำเดือน10และในวันเดียวกันนั่นเอง พระสงฆ์จะต้องทำการปวารณาตนเพื่อสื่อสารในสิ่งที่เคยล่วงเกินต่อกันและกัน เหมือนกับพิธีการล้างบาปของผู้คนศาสนามุสลิมที่มักจะทำกันในวันอิดภายใต้จันทร์ดวงเดียวกัน มีความเชื่อที่เหมือนกันอย่างน่าอัศจรรย์ ไม่เพียงเท่านั้นทีมงานสารคดียังพบว่าภูมิปัญญาที่มีอยู่ทุกวันนี้แม้แต่ในชุมชนเล็กๆบริเวณชุมชนบัวลายถนนคนเดินวันเสาร์ของนักท่องเที่ยวยามค่ำคืนในตัวเมืองเชียงใหม่เป็นแหล่งสะสมภูมิปัญญาในอดีตอย่างมีคุณค่าเช่นที่พิพิธภัณฑ์วัดเกตวัดศรีสุพรรณเมื่อได้เข้าไปสัมผัสทีมงานมองเห็นความหลากหลายของชาติพันธุ์ที่ผสมกันไปมาจนไม่อาจจะแยกความเป็นไทยกับพม่าออกจากกันเหมือนเช่นพระสงฆ์ที่นั่งประจำโบสถ์สวดให้พรกับผู้คนที่เข้าไปถวายสังฆทานหากเราไม่สื่อสารกับท่านเราแทบจะมองไม่ออกเลยว่าท่านเป็นพระมาจากประเทศเวียดนามซึ่งมาบวชเรียนในแผ่นดินไทยอาเซียนจะเป็นอย่างไรหากผู้นำในทุกประเทศมุ่งเป้าหมายไปที่การแข่งขันเชิงตัวเลขและความร่วมมือกันทางการค้าการลงทุนมากกว่าการส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาของผู้คนในอาเซียนที่ทำกันมาเนิ่นนานแต่เป็นเพียงเสาหลักสุดท้ายสิ่งนี้กำลังจะทำให้คนที่เป็นอาเซียนมานานแล้วเป็นอาเซียนอย่างแท้จริงหรือจะยิ่งทำให้สายเลือดและภูมิปัญญาที่มีอยู่ในหน้าตาและการสื่อสารของทุกคนถูกแบ่งแยกและแข่งขันกันรุนแรงมากขึ้นพนิดาจงสุขสมสกุลรายงาน